สวัสดีครับ วันนี้ ได้พระสยามมาหนึ่งองค์ พระองค์นี้เป็นพระที่สวยนะครับ เป็นพระผิว ก็โดนอากาศมาก็เลยดำๆ แต่ว่า พระองค์นี้ถ้าได้ส่ององค์จริงมีเสน่ห์ครับ พระไม่ได้สึกมากนะครับ แทบจะใช้มันน้อยมาก แทบจะไม่ได้ใช้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าด้านหลัง ยังคงความเก่า เส้นสายรายละเอียด ที่ผิวยังดีอยู่ ห่วงก็เป็นห่วงเดิมๆ ตรงนี้อยากแกะอยู่นะครับ เพราะว่ามีคราบเขียวๆเล็กน้อย อยากแกะให้มาโดนอากาศบ้าง พระองค์นี้หลายคนไม่กล้าซื้อ แต่ผมกล้าซื้อ เพราะว่า ผมชอบส่วนตัว สวยๆไม่ขายกินก็ แจกลูกหลานครับ แต่องค์นี้สงสัยจะได้มาใช้เองครับ เพราะไม่มีใครมัน สภาพพระไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นเทวดาเมืองปาจีนที่ เป็นสายที่ผมสะสม ขอบคุณ น้องเจ้าของเก่านะครับ ให้มา ส่งพระมาให้ก่อน โดยที่ไม่ลังเล ขอบคุณเครดิตของผม นานๆมาองค์ครับ แบบนี้ หย่อนสวยนิดหน่อย สึกนิดๆครับ หย่อนสวยนิดหน่อยแต่ต้องเอาไว้ คนอื่นไม่กล้าซื้อ แต่ผมซื้อมาแล้วครับ ทำยังไงได้ใจชอบในเทวดา ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาก็จะ เน้นสวยๆหน่อยแต่ถ้าเป็นเนื้อพวกนี้ สภาพไหนก็ต้องเอาไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็มาให้ ดูมาให้ชม